ข้างไหนที่หนูส่งมาให้พี่เอื้อมดู
ข้างนี้เลยครับ
อันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าข้างนี้ยังไม่เคยทำเพิ่งทำครั้งแรกเลย
อ่ะอันนี้นะคะ
ครับ
อันนี้คือวิธีการดูแล สมมุติว่าในซอกเนี่ย มันมีน้ำ เวลาตอนที่เราอาบ หนูเอาสำลี เอาข้างนี้ดีกว่า เอ้ย เอาตรงนี้แหละ กดเข้าไปในซอก กดสำลี
ครับ
เข้าไปในซอก อย่าให้น้ำเข้าไปขัง อย่างนี้ กดแล้วก็เอาออก
อ๋อแต่แต่อีกข้างเนี้ยมันไม่เป็นนะครับ
อ่า ข้างนี้ไม่เป็นค่ะ
ใช่ครับตอนแรกผมก็จะตัดอะแต่ผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะมาหาก็เลยยังไม่ตัดตอนแรกจริงๆต้อง
อืม อันไหน อันนี้เหรอ
ใช่ครับเพราะฝั่งนี้มันเวลามันยาวมันชอบยื่นมากินเนื้อตรงตรงเนี้ยครับ
ก็หนูอาจจะไม่เคยเอาหนังออกไง
อ๋อ
ข้างนี้ไม่เป็น แต่หนูก็พยายามอย่าไปตัดลึก
ครับไม่ไม่
ตัดได้ปกติคือตัดหนังออกอย่างนี้
ครับ
ข้างนี้ไม่เป็นเหมือนข้างนั้น
ครับ
แต่อันนี้เป็น อันนี้นะคะ หนังของหนูเนี่ย ถ้าเกิดเราจับแล้วเรียบ แล้วก็นูนอย่างนี้ แล้วก็เรียบ หนูจะเป็นหนังก้อนที่อยู่ในซอก หนูรู้ใช่ไหม เรียบแล้วก็นูน
ครับ
เคย เคยสัมผัสใช่ไหม
เคยสัมผัส
อ่า อันนั้นคือหนังก้อน หนูไม่ใช่เล็บขบนะคะ
ก่อนหน้านี้ไม่เป็นเพราะผมไปใส่รองเท้าบูทที่แบบทำสวนนะ
อืม
มันน่าจะชื้นมากอ๋อ
ยัง
อ้าย
อื้อหือ ยังแข็งมาก อ่ะ หนึ่ง สอง สาม
ครับ
พี่บอกแล้วว่าหนูถ่ายเองไม่ได้หรอก
อืม โอ้ย
หนึ่ง
เอ้ยอ้า
สอง สาม
ยโอ้
เพราะว่ามันเสียค่อนข้างลึก
โอ้ย อ้ายอ๋อ
กี่ปีเนี่ยลูก
สองอ๋ออ๋อ
สองปี
ตั้งแต่ปีหกห้า
ปีหกห้าออกแล้ว โอ้ยใหญ่มาก หนู
อ๋อ
อือหือ ดูชิ้นสิลูก อ่ะ จบ
โอ้ย
โอ้โห หนู
ขอถ่ายไว้หน่อยนะ
อ่ะ
โอ้ย
หนูดูก้อนนั้นนะที่เหลืองที่ทำให้หนูเจ็บ
ครับโอ้โห
อ่ะหนูกดดู อ่ะ หนูกดดู หนูโล่งละ
อ่าครับโล่ง
ทุกครั้งถ้าถ้าหนูกดตรงนี้หนูจะเจ็บมากอันนี้ใช้ยาชาก็เจ็บประมาณเนี้ย
ใช่ใช่
เลือดไม่ค่อยออกหนูดูก้อน
โอ้โหเหลืองเหลืองแบบ
เหลืองอลาม
อ่า
อื้อหือหนู
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้แต่คิด
พี่บอกแล้วว่าของหนูใหญ่
โอ้ย